สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ หัวฟูทั้งวันนะครับ ตั้งแต่6โมงเช้านะครับ ยันนี่ก็เกือบเท่าไหร่แล้วเนี่ยเกือบ2ทุ่มนะครับ ทุ่ม26นะ ก็เนี่ยครับวันหนึ่งนะครับเนี่ยบ่าววีก็ทำลูกดอกได้ไม่เยอะนะครับเนี่ยอยู่ตัวนี้ S7 นะ S7 ก็อยู่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ประมาณ 2 4 6 8 S7 8 ดอกนะครับ ก็ยังไม่เสร็จดีด้วย แต่ว่าก็เกิน 90% แล้วแหละเหลือทำที่มัดสายนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดด้านหลังนะ ตัวนี้ S7 นะครับ แล้วก็ตัว V2 V2 ตัวนี้ก็ยังเสร็จไม่ดีเหมือนกัน V2 ก็ 8 ดอกนะครับเนี่ย ตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับเนี่ยทำได้อยู่ประมาณนี้นะ อยู่ประมาณกี่ดอกเนี่ย10กว่าดอกนะครับ16 ดอกนะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้เป็นงานพิเศษนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำให้ ตัวนี้นะครับเป็นตัวลูกดอกนะครับสำหรับตัว cobra นะครับ มีน้าปริญญานะครับ สั่งมาต้องการที่จะเอาไปใช้ในงานหนูนะครับ เนื่องจากว่าตัวลูกดอก cobra นะครับลูกดอกหน้าไม้ 80 ปอนด์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันจะไม่ค่อยยาวนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้โผล่ปลายนิดนึง แต่ตัวนี้น้าปริญญานะครับ สั่งมาต้องการใช้ในลักษณะของงานหนูนะครับหนูกองข้าวสันตอกหนูพวกนี้นะครับ ก็คือการยิงที่ไม่ไกลมากนะครับ ประมาณสัก6 เมตรนะครับ 6-7 เมตรลงมานะครับ หรือว่าสันตอกหนูก็อยู่ประมาณสัก2 เมตร 3 เมตรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะ เพราะว่าการยิงหนูนะครับไม่ได้ยิงไกลนะครับ เป็นงานยิงบกนะครับ ก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะก็เดี๋ยวยังไงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมา test กับตัวหน้าไม้ p1 ให้ดูนะ ตัวหน้าไม้ก็อาจจะไม่ได้เห็นเยอะนะครับ เนี่ยเป็นหน้าไม้ p1 ตัวนี้เนาะ เพราะว่ามีคลิปนะครับที่ผม test โดยการถ่ายหน้าไม้แบบชัดๆเนี่ย พออัปโหลดลงไปแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าระบบไม่ให้ผ่านนะครับ ก็อาจจะมองว่าเป็นพวกอาวุธอะไรต่างๆเนาะ ก็เดี๋ยวมา test ยิงให้ดูแล้วกันนะครับ โดยที่อาจจะไม่เห็นหน้าไม้เท่าไหร่เนาะ เป็นตัวนี้นะครับก็แนะนำให้ท่านไหนที่ต้องการนะครับในงานพวกสั่งตอกหนูนะครับ พวกลูกดอกแหลมๆพวกนี้ก็เห็นไม่ค่อยได้นะครับเนี่ยบางทีก็ไม่ผ่านกฎนะเนี่ยพวกปลายแหลมๆพวกนี้นะ ก็ให้ดูเผินๆแล้วกันนะประมาณนี้นะครับถ้าไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ หน้าไม้ p1 นะครับหน้าไม้ Alligator 2 หน้าไม้ cobra นะครับเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็รายละเอียดต่างๆครับผมก็ยังเก็บให้อยู่นะ มีที่มัดสาย PE ตรงนี้ให้ด้วยนะครับเผื่อท่านไหนที่เอาไปออกหมายนะครับ อาจจะไปเจอพวกกบพวกอะไรตามริมฝั่งอะไรพวกนี้นะครับ พวกปลาลอยริมฝั่งอะไรพวกนี้สามารถยิงได้เหมือนกันเนาะแต่ว่ายิงไกลๆมันก็อาจจะไม่ดีเนื่องจากมันหนักนะครับ น้ำหนักตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 500 เกรนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 41 เซนก็เดี๋ยวมา test ให้ดูนะครับ ครับก็เดี๋ยวมา test ให้ดูนะครับ ตัวเป้าก็เป็นขวดน้ำตัวนี้นะครับ ระยะก็ถอยสุดห้องแล้วนะครับ อยู่ประมาณสัก 59 69 นะ ประมาณ 59 นะครับ ไม่ถึง 69 เนาะ มันถอยได้แค่นี้นะครับ ระยะยิงหนูจริง ๆ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ยิงไกลมากนะ ยิงใกล้กว่านี้ด้วย เวลาผมไปหานะ สันตอกเนี่ย ยิงอยู่แทบจะปลายเท้าเลยก็ว่าได้เนาะ ก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่สั่งลูกดอกตัวนี้ไปนะครับจะใช้ลูกดอกตัวนี้นะครับ ลูกดอกมันหนักนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะต้องตั้งศูนย์หลังใหม่นะครับก็คือยกศูนย์หลังให้มันสูงขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ลูกดอกมันสูงตามนั่นเองนะครับลูกดอกมันหนักนะครับเราจะไปยิงเหมือนตั้งเป้ายิงปลาไม่ได้นะครับท่านอย่าลืมไปตั้งในส่วนของตัวศูนย์ใหม่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาเทสให้ดูนะครับระยะประมาณ59นะครับกับหน้าไม้ p1 นะครับก็เดี๋ยวจะยิงไปโซนตรงสีขาวนะสลาก ตัวขวดน้ำสีขาวนะครับ 1 2ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันเข้าตรงไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เข้าตรง สลากสีขาวนะครับ แบบนี้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะครับสำหรับลูกดอกงานหนูนะครับหน้าไม้ตัว p1 นะครับหน้าไม้ cobra หน้าไม้ Alligator 2นะครับท่านก็สามารถที่จะหาลูกดอกแบบนี้ไปใช้งานได้ขอบคุณครับ